สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ภายใต้คำสั่งของรองผู้นำเทียนเหอการยิงปืนใหญ่เริ่มหดตัวและจำกัดอยู่เพียงบางส่วนเท่านั้น โดยไม่โจมตีด้านในของอาณาจักรทับทิมแดงอีกต่อไป ซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นการต่อต้านสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักที่ตกลงมาจากท้องฟ้า จงจือซางค้นพบว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักจำนวนมาก ซึ่งมีร่างกายขนาดใหญ่ตกลงมาในอาณาจักรทับทิมแดง ก็จะมีลำแสงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าร้อยเมตรกวาดไปทั่วดาวเทียนเหอ พลังอันทรงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ทำให้เขาตกใจ เขาเข้าใจอย่างคลุมเครือว่านี่อาจจะเตรียมรับมือกับอัศวินมังกรเช่นพวกเขา ในเวลานี้เผ่าเทียนเหอไม่มีการยั้งอะไรไว้เลย และพวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อต้านสถานการณ์การต่อสู้ตกอยู่ในทางตัน และการโจมตีรอบแรกจากอาณาจักรทับทิมแดง ก็ถูกเผ่าพันธุ์เทียนเหอสกัดกั้นไว้ ความผันผวนของพลังงานที่รุนแรง ส่งผลกระทบต่อโลกเกือบครึ่งหนึ่ง ดาวเทียนเหอเป็นเหมือนเม่นยักษ์ที่เผยให้เห็นหนามอันแหลมคมของมันออกไปด้านนอก เผ่าพันธุ์เทียนเหอได้สะสมความอดทนมาหลายปีแล้ว และในขณะนี้มันเริ่มแสดงความลับของมัน ระบบการป้องกันของดาวเทียนเหอมุ่งเป้าไปที่เรือรบอย่างสมบูรณ์และการป้องกันที่ทรงพลังอย่างยิ่งนั้นเป็นสุญญากาศ เมื่อการยิงปืนใหญ่เหล่านี้แสดงออกมาอย่างเต็มที่จงจือซางก็สามารถเริ่มเข้าใจรูปแบบการป้องกันของดาวเทียนเหอได้อย่างแท้จริง ปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่เขาเห็น ซึ่งทำให้เขาตกใจก่อนหน้านี้ มี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กระบอกบนพื้นผิวของดาวเทียนเหอ ปืนขนาดยักษ์ชนิดนี้เทียบได้กับปืนหลักของเรือรบขนาดใหญ่ของสหพันธรัฐม้ามังกรอยู่แล้ว ปืนหลัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กระบอกนี้ถูกล้อมรอบด้วยปืนใหญ่พลังงานขนาดเล็กที่แตกต่างกัน บางส่วนเป็นการป้องกัน บางส่วนควบคุมและมีความสามารถมาก และบางส่วนมีความสามารถในการทำลาย ความสามารถเจาะทะลุ ความสามารถในการทำให้เป็นอัมพาต แสดงให้เห็นถึงระบบการป้องกันที่เกือบจะสมบูรณ์แบบของดาวเทียนเหอ หลังจากแอบเปรียบเทียบในใจของเขาจงจือซาง มั่นใจว่าในแง่ของระบบป้องกันเพียงอย่างเดียว แม้แต่ดาวเทียนหลงและดาวเทียนมา ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับดาวเทียนเหอในปัจจุบัน ที่แสดงให้เห็นว่าระบบการป้องกันของดาวเทียนเหอแข็งแกร่งแค่ไหน เป็นเรื่องจริงที่สุนัขกัดไม่เห่า ระบบการป้องกันของดาวเทียนเหอนั้น แข็งแกร่งมาก จนแม้แต่อัศวินมังกรก็ไม่สามารถโจมตีจากภายนอกได้อย่างง่ายดาย มันจะยากมาก ถ้าไม่มีการสูญเสีย สิ่งนี้ก่อนหน้านี้น่าจะถูกกำหนดเป้าหมายไปที่มหาอำนาจระดับเทพ เช่นอัศวินมังกรและอัศวินเทียนมา ซึ่งเป็นศัตรูในจินตนาการของพวกเขาใช่ไหม ดีกว่าที่จงจือซางจินตนาการไว้ว่าจะมีระเบียบมากขึ้น เมฆสีแดงเข้มที่แต่เดิมปกคลุมอาณาจักรทับทิมแดงได้หยุดลงแล้ว และสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักจำนวนมากจะถูกทำลายทันทีที่ปรากฏขึ้น การโจมตีด้วยพลังงานของดาวเทียนเหอจะไม่เข้าสู่ขอบเขตของอาณาจักรทับทิมแดง ดังนั้นจึงสามารถควบคุมได้เป็นอย่างดี แต่ทว่าอาณาจักรทับทิมแดงไม่มีความตั้งใจที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับการโจมตีของมันอีกต่อไป มันแค่รักษาสถานะการใช้พลังงานนี้ไว้ต่อไป ณ ที่อวกาศกลุ่มเรือรบของสหพันธรัฐม้ามังกร หรานเซียนหยูยืนอยู่หน้าจอขนาดใหญ่ในพื้นที่ควบคุมหลักของเรือรบ พร้อมทั้งดูฉากการยิงปืนอันหนักหน่วง ภาพดังกล่าวถูกส่งกลับทันที เพื่อที่เขาจะได้สามารถตัดสินได้แม่นยำขึ้น และการตัดสินใจว่าเมื่อใดที่กำลังเสริมจะมาถึง ขยายหน้าจอไปยังจุดที่ทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กัน หรานเซียนหยูสั่ง โฟกัสไปที่สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรทับทิมแดงให้ชัดเจนที่สุด และบันทึกสิ่งมีชีวิตต่างๆไว้ หากเขาต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้ เขาต้องเข้าใจคู่ต่อสู้ของเขาก่อน เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน ระบบการป้องกันของดาวเทนเฮอนั้น ใกล้เคียงกับระบบการป้องกันของดาวบริวารของสหพันธรัฐโต้หลัวมาก ไม่เคยคิดเลยว่าดาวเทนเหอจะมีการป้องกันที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อน ซึ่งทำให้เขาผ่อนคลายลมหายใจในความคิดของเขาก่อนหน้านี้ ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดคืออาณาจักรทับทิมแดง สามารถเอาชนะสหพันธรัฐม้ามังกรได้อย่างรวดเร็ว และมุ่งเป้าไปสู่การกลืนกินให้เสียสิ้น จากมุมมองปัจจุบันดาวเทนเหอ ดาวเทนเหอเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆ การตัดสินใจของผู้นำดาวเทนหลง และพวกเขานั้นถูกต้องจริงๆ มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะใช้สถานที่แห่งนี้เป็นสนามรบหลัก เวลาที่ดีที่สุดสำหรับกองกำลังเสริมของสหพันธรัฐม้ามังกรที่เขาควบคุมอยู่ คือช่วงเริ่มต้นของสงครามภาคพื้นดินแม้ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์อสูรเทพแปดมือหรือเผ่าตั๊กแตนตำข้าว แต่ก็จะไม่มีปัญหาในการต่อสู้กลางอากาศ แต่ภาคพื้นดิน การต่อสู้นั้นยากกว่าสำหรับพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด สถานการณ์ปัจจุบันในสนามรบของดาวเทนเหอ เป็นตัวกำหนดว่า ควรจะปรากฏตัวเมื่อใดทันใดนั้นชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินที่รับผิดชอบในการบันทึกภาพดังกล่าวกล่าวด้วยความประหลาดใจ มันช่างเป็นค้างคาวตัวใหญ่จริงๆ หลานเซนอยู่หันไปที่หน้าจอข้างๆ ผ่านการจับภาพหน้าจอ สิ่งมีชีวิตบางอย่างจากอาณาจักรทับทิมแดงได้แสดงบนหน้าจอแล้ว สิ่งแรกที่เขาเห็นคือดักแด้ค้างคาวขนาดใหญ่ที่มีกรงเล็บหกอันอยู่ใต้ท้องและปีกของมันกางออกได้ไกลกว่าสิบเมตรมันเร็วมากและโจมตีในอากาศได้หลากหลายพวกเขาไม่สามารถต้านทานการยิงปืนใหญ่ขนาดใหญ่แบบนั้นได้ มีค้างคาวเหล่านี้จำนวนมากที่หลังจากที่พวกมันพ่ายแพ้พวกมันจะกลายเป็นหมอกสีเทาทันทีและกลับสู่อาณาจักรทับทิมแดง จากการสังเกตอย่างรอบคอบหลานเซนโยยังค้นพบว่าหมอกสีเทาดำเหล่านี้แปลกมากแม้ว่าพวกมันจะถูกยิงด้วยปืนใหญ่อันทรงพลังอีกครั้ง พวกมันก็จะหลบหนีและไม่หายไปหลังจากหลบหนีพวกมันจะยังคงความแน่นไปในทิศทางของอาณาจักรทับทิมแดง ไม่นานก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆปรากฏต่อหน้าต่อตา มีมดตัวใหญ่ที่มีสีเข้ม และมีปีกสีปีกที่หลังของมัน พลังการป้องกันของมันนั้นน่าทึ่งมาก ค้างคาวมดแมลงปอและสิ่งมีชีวิตอื่นๆเหล่านี้ปรากฏตัวออกมาทีละตัว ในช่วงเวลาสั้นๆมีมากกว่าหนึ่งสิบสายพันธุ์ปรากฏขึ้นโฉบลงมาและกวาดไปทั่วท้องฟ้าปกคลุมท้องฟ้าและโลกราวกับว่าพวกมันไม่มีที่สิ้นสุด หลานเซียนหยูสั่งให้บันทึกสิ่งมีชีวิตต่างๆรวมถึงรูปแบบและความสามารถของพวกมันที่แสดงในการต่อสู้ อาณาจักรทับทิมแดงให้ความรู้สึกกับหลานเซียนหยูเหมือนกับรังของแม่ขนาดใหญ่ โดยฟักไข่สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวทุกชนิดออกมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ประเภทของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่จำนวนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถทนทานต่อการยิงปืนใหญ่มาก่อนและถูกทำลายอย่างรวดเร็ว จะค่อยๆลดลง ในขณะที่จำนวนสิ่งมีชีวิตที่ง่ายต่อการหลบหลีกและต้านทานการยิงของปืนใหญ่ก็จะเพิ่มขึ้น สงครามนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นและไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งสองฝ่ายกำลังทำการทดสอบในระดับหนึ่งอย่างน้อยเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน ความแข็งแกร่งที่แสดงโดยอาณาจักรทับทิมแดงนั้นไม่ได้น่ากลัวเท่ากับที่ตัดสินไว้ก่อนหน้านี้และดูเหมือนว่าจะไม่สามารถบุกทะลวงไปได้สักพักนี้มอบความดีความชอบให้กับระบบป้องกันของดาวเทนเหอ หากอาณาจักรทับทิมแดงสามารถบรรลุถึงระดับนี้ได้เท่านั้นแสดงว่าภัยคุกคามก็ไม่ใหญ่เกินไป แต่หลานเซนอยู่ไม่ได้สนใจมันเลย หลงเทียนหยางบอกกับเขาว่าเจ้าแม่ทับทิมแดงเป็นคนที่แข็งแกร่งมากและเป็นกึ่งราชาเทพเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งในระดับนี้อยู่นอกเหนือความรู้ของเขาที่สำคัญกว่านั้นเนื่องจากเจ้าแม่ทับทิมแดงกล้าที่จะเริ่มสงครามครั้งนี้เธอต้องแน่ใจว่าเธอจะสามารถพัฒนาอาณาจักรทับทิมแดงซึ่งปัจจุบันห่างจากการเป็นอาณาจักรพระเจ้าเพียงหนึ่งก้าวเท่านั้น มันจะไม่มีข้อบกพร่องมากมายในสติปัญญาของเธอ มีข้อมูลน้อยเกินไปจริงๆเกี่ยวกับอาณาจักรทับทิมแดง ดังนั้นตอนนี้เขาทำได้แค่ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น และในขณะเดียวกัน ก็ยังต้องคงรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับอาณาจักรทับทิมแดงต่อไปในขณะนี้มีสัญญาณสื่อสารออกมาหลานเราจะดำเนินการเมื่อใด คนที่ส่งสัญญาณคือราชาอสูรแปดมือหลานเซนหยูกล่าวว่า ราชาอสูรแปดมือสถานการณ์ยังไม่ชัดเจน ทั้งสองฝ่ายเข้าสู่ทางตันแล้วเราต้องสังเกตอีกครั้ง เมื่อดาวเทียนเหอไม่สามารถหยุดยั้งได้เราถึงจะไปที่นั่น ข้าหวังว่าคงจะได้เริ่มเร็วๆนี้จริงๆแล้วเราไม่ต้องรอนานขนาดนั้นก็ได้เราไปลุยเลยแน่นอนตอนนี้เจ้าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดแล้วเจ้าเป็นคนตัดสินใจแล้วข้าจะรอเจ้า ราชาอสูรเทพแปดมือหัวเราะเบาๆหลานเซนหยูกล่าวด้วยความเคารพว่า ขอบคุณท่านอาวุโส ที่เข้าใจข้าราชาอสูรเทพแปดมือไม่ได้พูดอะไรและก็วางสายหลานเซนหยูยังไม่สามารถปราบปรามผู้มีอำนาจเช่นราชาอสูรเทพแปดมือและราชาตั๊กแตนตำข้าวสีทองได้ดังนั้นเขาจึงสื่อสารกับพวกเขาได้ด้วยวิธีที่ค่อนข้างอ่อนโยนเท่านั้น สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและเขาเชื่อว่าในไม่ช้ามันจะแพร่กระจายไปยังกาแล็กซี่หมามังกรทั้งหมด ในกระบวนการนี้ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในสหพันธรัฐม้ามังกรที่จัดตั้งขึ้นใหม่ในกาแล็กซี่ม้ามังกรอาจค่อยๆคลี่คลายออกมา นี่เป็นการทดสอบครั้งใหญ่สำหรับสหพันธรัฐม้ามังกรอย่างแน่นอน ไม่ว่าเผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์เทียนมาจะสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อกำจัดความแตกต่างของพวกเขาและบูรณาการพลังของกาแล็กซี่ม้ามังกรทั้งหมดได้หรือไม่ก็มีความสำคัญต่อสหพันธรัฐม้ามังกรเช่นกัน ในขณะเดียวกัน การขับไล่อาณาจักรทับทิมแดงก็เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความสำเร็จของการบูรณาการครั้งนี้หากสหพันธรัฐม้ามังกรสามารถบูรณาการและขับไล่หรือทำลายอาณาจักรทับทิมแดงได้สหพันธรัฐม้ามังกรก็จะรับการสถาปนาขึ้นอย่างแท้จริง สหพันธรัฐม้ามังกรเช่นนี้ จะเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามของสหพันธรัฐโต้หลัวอย่างแน่นอน แต่สำหรับหลานเซียนหยูเองเป้าหมายสูงสุดของเขาคือการฟื้นฟูความแข็งแกร่งในอดีตของเทพเจ้ามังกรดังนั้น แม้ว่ากาแล็กซี่ม้ามังกรจะแข็งแกร่งขึ้นในท้ายที่สุด ตราบใดที่เขาสามารถกลายเป็นเทพเจ้ามังกรได้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะพลิกผันสิ่งต่างๆ ตราบใดที่เขาควบคุมเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด สหพันธรัฐม้ามังกรก็จะไม่เป็นศัตรูของสหพันธรัฐโต้หลัว เมื่อพิจารณาจากอัตราการเติบโตในปัจจุบันของเขา ยังคงมีโอกาสดังกล่าวและการสนับสนุนของหลงเทียนหยางก็ขาดไม่ได้ท้ายที่สุดแล้ว ดาวเทนหลงและดาวเทนมานั้น เป็นแกนกลางที่แท้จริง ของกาแล็กซี่ม้ามังกรทั้งหมดจิตสำนึกของหลานเซียนหยูขยับเล็กน้อยและเขาส่งข้อความถึงหยวนเอินกวางจน พี่สาวอาวุโสโปรดส่งข่าวนี้กลับบ้านโดยเร็วที่สุด เพื่อให้พวกเขาสามารถเข้าใจสถานการณ์ของอาณาจักรทับทิมแดงได้โดยเร็วที่สุด หากมีสิ่งใดที่บ้านของเราสามารถจัดการกับอาณาจักรทับทิมแดงได้โปรดส่งคำแนะนำของพวกเขากลับมาให้ข้าโดยเร็วที่สุด หยวนเอินกวางจูนยังไม่ถึงระดับเทพ และไม่มีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณโดยธรรมชาติแล้ว เขาไม่สามารถตอบได้เมื่อเขาได้ยิน สิ่งนี้เพียงแค่พยักหน้าอย่างมองไม่เห็น ตอนนี้เธอชื่นชมหลานเซียนโยมาก จนเขาเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหพันธรัฐที่สามารถแฝงตัวเข้าไปในระดับของเขาได้ ผู้แฝงตัวได้กลายเป็นผู้บัญชาการของศัตรูไปแล้ว อะไรจะประสบความสำเร็จไปกว่านี้อีกแล้ว ตอนนี้เธอเท่านั้นที่เข้าใจขอบเขตสถานะของหลานเซียนโหยในดาวเทนหลงอย่างแท้จริง ในความเข้าใจก่อนหน้านี้ของเธอหลานเซียนโหยเป็นเพียงดาวรุ่งแห่งเผ่าพันธุ์มังกร แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่ง เขาเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ การแข่งขันมังกรพังงาดและการแข่งขันคนรุ่นใหม่ การแข่งขันทั้งสองมีความสำคัญมากกว่าที่จะจินตนาการไว้มาก เรามาพูดถึงความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินกันดีกว่า รวมถึงผู้แข็งแกร่งระดับเทพที่แท้จริง คนไหนที่ไม่เชื่อฟังคำพูดของหลานเซียนโหย แม้แต่ผู้แข็งแกร่งระดับสุดยอดเทพ อย่างราชาอสูรเทพแปดมือก็ยังพูดเช่นนั้นว่าเขาจะเชื่อฟังคำสั่งของหลานเซียนโหย ตอนนี้เธอรู้สึกว่าเธอกำลังจะกลายมาเป็นแฟนของหลานเซียนโหยและอดไม่ได้ที่จะนึกถึงการแต่งงานที่ครอบครัวของเธอเสนอมาก่อน แต่ทว่าความคิดนี้แวบขึ้นมาในใจของเธอเท่านั้น แยกกันไม่ออก หลานเซียนโหยยังคงจะรักคนอื่นได้อย่างไร หลานเซนหยูไม่ได้จ้องมองที่หน้าจอควบคุมหลักต่อไป เขาขอให้หลานบูบอกข่าวใดๆให้เขาทราบเมื่อใดก็ได้จากนั้นจึงกลับไปที่ห้องของเขาที่ด้านหลังเพื่อพักผ่อน เขาไม่ใช่คนกำหนดผลของสงครามครั้งนี้อย่างแน่นอน การทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาการฝึกฝนของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่สำหรับเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสหายของเขาอีกด้วย ยกเว้นหลิวเฟิงตอนนี้ทุกคนกำลังพยายามควบคุมสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าของตนเอง สมาชิกคนอื่นๆของทีมปีกสวรรค์สามสิบสามใช้เวลาฝึกฝนมากขึ้น โดยมีหลานเซนหยูช่วยพวกเขาในการควบคุมร่างกาย ความแข็งแกร่งของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ในห้องโดยสารด้านหลัง มีคน ยี่สิบ คนจากปีกสวรรค์สามสิบสามกำลังฝึกฝนสิ่งนี้ จัดขึ้นโดยหลานเซนหยูก่อนที่จะเข้าร่วมสงคราม ทุกคนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่ง มีส่วนร่วมในการบังคับบัญชาเรือรบ และติดตามสถานการณ์การต่อสู้ที่ด้านหน้า ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งฝึกฝนในห้องโดยสารด้านหลัง และคนอื่นๆก็เช่นกัน หลานเซนหยูพาไปชิวเชียวไปอยู่ตรงกลางเพื่อนของเขา แล้วนั่งขัดสมาธิ พื้นที่ในห้องโดยสารด้านหลังถูกผนึกด้วยพลังมังกรของเขา และการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศที่นี่ไม่สามารถสัมผัสได้จากภายนอก ในใจกลางของสถานที่ที่ทุกคนนั่งอยู่มีคริสตัลเทียนหยางที่มีลมหายใจอันแรงกล้าแห่งชีวิตและพลังงานแห่งชีวิตอันแข็งแกร่งหล่อเลี้ยงทุกคน คริสตัลเทียนหยางนี้มีขนาดประมาณเท่ากำปั้น ซึ่งใหญ่กว่าคริสตัลเทียนหยางปกติหลายเท่า และพลังงานชีวิตในนั้นก็บริสุทธิ์กว่า นี่คือการสนับสนุนที่หลานเซนโหยได้รับจากหลงเทียนหยาง มันเป็นคริสตัลเทียนหยางที่ดีที่สุดที่หลงเทียนหยางมี มันมีพลังชีวิตมากกว่าคริสตัลเทียนหยางทั่วไปหลายสิบเท่า และมีความบริสุทธิ์มากกว่าและมีรัศมีที่แข็งแกร่งของการสร้าง เช่นเดียวกับทะเลสาบแห่งชีวิตที่แกนกลางของต้นไม้นิรันดร์ แต่อยู่ในระดับที่สูงกว่ามาก การฝึกฝนในสภาพแวดล้อมเช่นนี้จะช่วยได้มากสำหรับหลานเซนหยูและสหายของเขา หลานเซนหยูเพียงแค่นั่งลง และรู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายของเขาถูกล้อมรอบไปด้วยพลังชีวิตอันหนาแน่น และร่างกายของเขาก็อบอุ่น ไขกระดูกของเทพเจ้ามังกรถูกกระตุ้น และพลังมังกรที่แข็งแกร่งก็เริ่มทำให้ร่างกายอารมณ์ดีขึ้นมาทันที หลังจากที่เขานั่งลง แสงไฟฟ้าจางๆก็เริ่มกระพริบรอบๆตัวของเขา กระตุ้นทุกคนในทีมปีกสวรรค์สามสิบสามให้ตื่นจากสภาวะการทำสมาธิ แต่พวกเขาก็กลับมามีสมาธิอีกครั้ง อย่างรวดเร็ว รังสีสายฟ้าสีสีเล็กๆชุดหนึ่ง เริ่มบุกรุกสภาพแวดล้อม ทะลุเข้าไปในร่างกายของทุกคนและช่วยพวกเขาในการบรรเทาร่างกายของพวกเขา นี่เป็นภัยพิบัติของธาตุสี่สี การใช้สิ่งนี้เพื่อทำให้ร่างกายสงบลง ไม่มีประโยชน์กับหลานเซียนอยู่ได้ไปเชียวๆ แต่สำหรับคนอื่นๆที่ยังไม่ถึงระดับเทพ มันเป็นสิ่งกระตุ้นที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้ว โดยมุ่งเป้าไปที่ถังยูเก๋อและคนอื่นๆที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาปล่อยแสงสายฟ้าหลากสีออกมาเป็นครั้งคราว ในเวลานี้ถังยูเก๋อมีลูกบอลที่มีพลังลมปราณสีดำและสีขาวลอยอยู่เหนือหัวของเขา และมันกำลังหมุน และแสงศักดิ์สิทธิ์ของหยินและหยางก็ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขา นี่คือบทบาทของนกแห่งความโกลาหลหยินหยาง เธอยังไม่กล้าใช้ป้ายแห่งเทพหยินหยาง เธอแค่พยายามสัมผัสถึงพลังปราณหยินหยาง ในนั้นเมื่อไม่ได้ระดมนกแห่งความโกลาหลหยินหยาง เธอกลัวว่าหนึ่งในนั้นจะไม่ดีและเธอก็จะทำเช่นนั้นทะลุผ่านโดยตรง ตอนนี้เธอเริ่มปรับสภาพร่างกายของเธอด้วยความช่วยเหลือจากพลังหยินและพลังหยาง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทะลุทะลวงครั้งสุดท้าย ในระดับของเธอเธอสามารถเอาชนะภัยพิบัติและกลายเป็นเทพเจ้าได้ตลอดเวลาในการฝ่าฟันอุปสรรคสุดท้ายไปได้ เช่นเดียวกับสถานการณ์ของเธอเฉียนเล่ยและหยวนเอินฮุยฮุย หลังจากที่พวกเขาได้รับสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าที่เหมาะสมสำหรับพวกเขา ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เฉียนเล่ยครอบครองจิตสำนึกพระเจ้า และพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใต้การนำทางของจิตสำนึกพระเจ้า ในเวลาเพียงไม่กี่วันมันก็มาถึงระดับที่สามารถทะลุผ่านได้ทุกเมื่อสิ่งนี้ทำให้เขารักและเกลียดดวงตาของพระเจ้าไปพร้อมๆกัน แต่ทว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีใดในการทำให้ดวงตาแห่งพระเจ้าหยุดลง และไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาอีกต่อไป หยวนเอินเวยฮุยนั่งอยู่ที่นั่น เปล่งรัศมีอันทรงพลังออกมา เขาพยายามอย่างหนักเพื่อควบคุมสิ่งของนี้ แต่เขาก็ยังมีความแหลมคมที่ทำให้คนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้เขามากเกินไป นี่คืออิทธิพลของหัตถ์เทพเจ้าแห่งดาบ ซึ่งมีความเฉียบคมมาก หลังจากสวมถุงมือเหล่านี้แล้ว เขาก็ไม่เคยถอดมันอีกเลย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ